สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ เปิดดวงเดือนมีนาคม 2568 ลัคนาราศีตุลเกิดจันทรุปราคาเต็มดวง แต่โดนเฉียวเฉียว <laughs> โดนเฉียวเฉียวอย่าเพิ่งตกใจนะ แต่โดนก็คือโดนแหละ จะเฉียวเล็กเฉียวน้อยเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กันนะครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง ถูกอกถูกใจคำทำนาย เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ QR Code หรือเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะครับ ลัคนาราศีตุลครับ ในเดือนมีนาคมเนี่ย รูปดวงถือว่าสวยนะ ดูซิว่าดาวเนี่ยเห็นไหมกระจายเรียงตัวอยู่ฝั่งตรงข้ามของเราเลยนะครับ แล้วก็ในปลายเดือนเนี่ยก็ยังมีดาวพระเกต ซึ่งย้ายเข้าภพลาภะด้วยนะ ดาวการเงินดาวอังคารถึงแม้ว่าจะถอยหลังอยู่ แต่ก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างโอเคนะครับ จุดอื่นๆก็ยังถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวเรามาไปทีละดวงทีละดาว แล้วมันเกิดเหตุการณ์สำคัญในเดือนนี้นั่นก็คือเกิดจันทรุปราคา และสุริยุปราคาด้วยนะ คือเวลามันเจอเนี่ยมันจะเจอทั้งจันทรุปราคาและสุริยุปราคา ก็คือพระจันทร์เต็มดวงกับพระจันทร์ดับ เดี๋ยวไปดูกัน เหตุการณ์แรกเลยคือวันที่ 14 มีนาคมครับ ดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมีน ภพอรินะ อันนี้ไม่ค่อยสวย ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุล ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ภพอริก็แปลว่าโชคลาภไปเจอกับอริ ไปอยู่ในเรือนอริแปลว่ามีอุปสรรคในเรื่องโชคลาภ แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีโชคลาภ โชคลาภมันไปอยู่อริหมายถึงว่าท่านก็ต้องไปฝ่าฟัน ท่านก็ต้องไปช่วงชิง ไปต่อสู้เพื่อให้ได้โชคลาภนั้นกลับมา ไม่ได้เสียหาย เพราะดาวอาทิตย์นั้นไซเมื่ออยู่ในราศีมีนจะได้ตำแหน่งอุจจาวิราชครับ อุจจาวิราชราชโชคฉโลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง แม่อาจารย์บอกว่าเข้าเรือนอริมันจะดีได้ยังไง คือมันต้องมองข้ามช็อต การที่ดาวเข้าเรือนอริมันแปลว่าอะไร มันต้องเจออุปสรรคมันต้องเจอเกิดเรื่องเกิดราว ทีนี้เนี่ยโดยธรรมชาติ ดาวมันโคจรเป็นอุตราวัฏ เวียนซ้าย ซึ่ง ถัดจากภพอริไปเนี่ยก็คือภพปัตตนิ นั่นแปลว่าท่านจะได้เจอโชคลาภ แน่นอนการที่เราจะไปเจอโชคลาภในเดือนเมษายน เราต้องไปหาโชคลาภก่อนในเดือนมีนาคม ฉะนั้นส่วนตัวผมถึงมองว่าภพอริ ไม่ใช่ภพเสียหาย มันเป็นภพที่ทำให้เราต้องเหนื่อย แล้วก็ต้องยาก ในการทำสิ่งนั้นครับ สำหรับผมนะผมมองว่าภพอริเนี่ยดีเพราะมันเป็นตัวสัญญาณบอกว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา อันนี้จริงๆพูดเรื่องจริง อริมันแปลว่าอุปสรรคพูดง่ายชีวิตทุกคนล่ะครับ คุณอยากเข้าโรงเรียนดีๆ คุณก็ต้องไปสอบเข้า คุณอยากได้ที่ทำงานดีๆ คุณก็ต้องไปสมัครแข่งขันเข้าไปทำงาน นี่คือความหมายของภพอริที่แท้จริง มันคือโอกาส ทีนี้โอกาส แบบอริ มันคือโอกาสที่ท่านต้องต่อสู้ช่วงชิงฝ่าฟันแย่งชิงเข้ามาด้วยความสามารถความรู้ ฉะนั้น สิ่งที่ได้มา มันก็จะคุ้มค่ากับความเหนื่อยเพราะเดี๋ยวพอมันอยู่ในเรือนอริ14 มีนา 14 เมษามันก็จะยกเข้าสู่ราศีเมษแล้วพระอาทิตย์ก็จะเป็นตำแหน่งอุดมหาอุดสุดยิ่งใหญ่ แสดงวาสนาพาส่งเสียให้ช่วยคลอเคลีย ผลักไสให้ ถึงจุดหมาย นะเห็นไหม มันชัดเจน และในเดือนมีนาคม ตำแหน่งมันก็ไม่ได้แย่อุจจวิราชราชโชคโฉลกเฉลาอะคุณ เข้าใจไหม แล้วมันก็ไปอยู่กับดาวประจำตัวท่านก็คือดาวศุกร์ซึ่งได้ตำแหน่งคู่สมพล ดูดีทีเดียวอาทิตย์คือยศศักดิ์ศุกร์ก็คือสมบัติ ยศศักดิ์กับสมบัติรวมกัน แล้วมันได้คู่สมพล แถมยังมีดาวพุธ เป็นดาวคู่ธาตุส่งเสริมกับดาวศุกร์ มันก็ดูดีอยู่แล้วแถมยังไปอยู่ในเรือนพฤหัสด้วยเรือนคู่มิตร ฉะนั้นในภาพรวม ตัวตำแหน่งดาวอาทิตย์เนี่ย ไม่ได้เสียครับ มันเสียตรงเป็นอรินี่แหละ เข้าใจไหมมันไปอยู่ภพอริก็แปลว่าเฮ้ยโอกาสมาแล้วแต่โอกาสที่มาไม่ใช่โอกาสแบบหวานหมูสบายๆมันเป็นโอกาสที่ เนี่ยน้องๆที่กำลังสมมติแต่คนดูคลิปผมนี่ก็ไม่ใช่รุ่นเด็กๆแล้ว นะ ก็ต้องดูเผื่อลูกเผื่อหลานก็ได้ เนี่ยเรียนจบพอดีเนี่ยกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยหรือว่าจะไปต่อโรงเรียนอื่น ที่มันเป็นโรงเรียนชั้นนำหรืออะไรเงี้ย เนี่ยมันจุดเนี้ยสวยเลย จุดที่แบบสอบแข่งขันแล้วกำลังจะได้ความสำเร็จ หรือแม้ว่าท่านที่กำลังจะเปลี่ยนงานทำงาน ก็ ต้องเจอสิ่งที่ยากก่อน และเดี๋ยวก็จะสำเร็จ เป็นไปตามวิถีโคจรของดวงดาว เพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเข้าสู่ราศีมีนอีกสัญลักษณ์หนึ่งนั่นก็คือการเริ่มต้นของฤดูใบไม้ผลิ ในการแบ่งโลกเป็น4 quadrants นะ4ฤดูกาล four season เนี่ยเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้ว นะครับ โดยเฉพาะในวันที่ 22 21 22 มีนาคมเนี่ย จะเป็นวันที่ ดาวอาทิตย์โคจรเข้าไต่เส้นสุริยวิถีเนี่ยเส้นสุริยวิถีคือเส้นนี้คือ ecliptic เนี่ยดาวทุกดวงก็จะโคจรไต่ เส้นสุริยวิถี ดาวฤกษ์จักรราศีก็คือดาวเมษดาวมีนดาวพฤษภกลุ่มดาวพวกนี้กลุ่มดาวราศีเนี่ยก็จะอยู่ในเส้นจุดสุริยวิถีนี่แหละ นี้เส้นสุริยวิถีเนี่ยมันก็จะ โคจรรอบโลกใช่ไหมมันก็จะเป็นเส้นวงรอบโลกเนี่ย โลกก็จะมีเส้นศูนย์สูตรเป็นจุดศูนย์กลางเราก็ดึงเส้นศูนย์สูตรขึ้นมาเป็นเส้นศูนย์สูตรฟ้าก็คือเอาดึงเส้นศูนย์สูตร ดึงขึ้นมาขยายให้ อยู่ในระดับเดียวกับเส้นสุริยวิถี แล้วจุด ที่ ราศีมีนเนี่ยคือจุดที่เส้นสุริยวิถีกับเส้น ศูนย์สูตรเนี่ยมันตัดกัน มันจะทำให้เกิดปรากฏการณ์ ทิวาราตรีเสมอภาค นั่นก็คือกลางวันกลางคืนยาวนานเท่ากัน จะเกิดขึ้นในช่วง 21-22 มีนาของทุกปีครับ เนี่ยพอพระอาทิตย์เดินทางไต่เส้นสุริยวิถีเข้าไปจนถึงราศีมิถุนเนี่ย มันก็จะเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นหน้าร้อนสุดก็คือครีสมายัน เมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนาเนี่ยเห็นไหมพระอาทิตย์ปัดเหนือ กลางวันก็จะยาวนานกว่ากลางคืน พอมาเดือนกันยายนกลางวันกลางคืนยาวนานเท่ากันอีกแล้ว พอมาเดือนธันวาคม ก็จะเป็นช่วงที่กลางคืนยาวนานกว่ากลางวัน เนี่ยแบ่งโลกเป็น4ส่วน นี่คือจุดที่1ทีนี้จุดที่2พระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีมีน ในวันเดียวกันครับพระจันทร์ก็โคจรเข้าสู่ราศีกัน พระอาทิตย์ส่องแสงมา ผ่านมายังโลก เห็นไหม ตอนนี้โลกหมุนมาถึงกลางคืนแล้วเห็นไหมโลกมันหมุนหมุนไปเรื่อยๆจนถึง เอาหันด้านกลางคืนเข้ามาแล้วเห็นไหม พระจันทร์อยู่ฝั่งตรงนี้พระจันทร์ก็เต็มดวง นี่พระจันทร์ก็เต็มดวงเพราะเนี่ยโลกฝั่งกลางคืนแล้วเราจะเห็นพระจันทร์เต็มดวงแล้วนี่ตอนนี้เช้าแล้ว พอตอนเช้าปุ๊บโลกมันหมุนหาดวงอาทิตย์แสงแดดเห็นไหมโลกก็สว่างขึ้น นะ พอสว่างขึ้น โลกก็หมุนไปเรื่อยๆเช้าสายบ่ายเย็นเดี๋ยวรอให้มันมืดนะ เช้าสายบ่ายเย็น ยังไม่เย็นแป๊บหนึ่ง นะ เย็นแล้วเข้าสู่โลกกลางคืนพอโลกกลางคืนปุ๊บเราก็เห็นดวงจันทร์แล้ว เพราะพระจันทร์เต็มดวงแล้วอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ ทุกเดือน แต่บังเอิญ ราศีมีนเนี่ย มันมีราหูอยู่ราหูคือเงาตัดจากเหนือลงใต้ฉะนั้น เงาราหูมันเลยบังพระจันทร์ บังแสงพระจันทร์ไม่ให้สะท้อนกลับมา ก็ทำให้เกิดจันทรุปราคาเต็มดวงแล้วไม่ได้ธรรมดาครับมีดาวเกตเข้ามาอยู่ร่วมด้วย จันทรุปราคาอธิบายไปแล้วว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ทีนี้จะมีผลอย่างไรล่ะ ส่วนตัว โดยสถิติที่ดูมาเนี่ย สำหรับผมมองว่าลัคนาราศีตุลเนี่ยไม่เป็นไร เพราะอะไร มันเกิดในเรือนอริ มันเกิดในเรือนวินาศ มันโดนตัวท่านไหม มันไม่โดน อริวินาศก็แปลว่ามันเฉี่ยวไปอะไพลีพินาศไปอะ อุปสรรคปัญหาไปไงวินาศไป งั้นปัญหาต่างๆมันก็ หมดไป เกิดเหตุขลุกขลักวุ่นวายก็สามารถจบสงบลงได้ แต่ถามว่าตัวท่านจะต้องเจอเรื่องวุ่นวายเจอเรื่องที่ไม่คาดฝันด้วยปรากฏการณ์ของจันทรุปราคาไหมมีส่วนเพราะดาวศุกร์ดาวประจำตัวของท่าน ไปร่วมวงด้วยเห็นไหม <laughs> ไปร่วมวงด้วยฉะนั้นก็ต้องมีผลแต่อย่างที่บอกพอมันเกิดในเรือนอริกับเรือนวินาศแล้วเนี่ย ผมว่า มันแคล้วคลาดไปฉะนั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องอกตกใจนะครับ สำหรับท่านที่เรียกว่าใช้ชีวิตปกติอยู่แล้วอะแล้วก็ไม่ได้มีความ วิตกหวาดหวั่นในเรื่องของปรากฏการณ์ แบบนี้ถ้าท่านมองว่ามันเป็นปรากฏการณ์ทาง ดาราศาสตร์วิทยาศาสตร์ธรรมดามันก็ไม่มีอะไร นะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านมีความเชื่อฉะนั้นผมต้องพูดเป็นกลางๆสำหรับท่านที่ฝั่งที่ปรากฏการณ์ธรรมดาสำหรับท่านที่มีความเชื่อในเรื่องของดวงดาวส่งผลต่อเหตุการณ์ที่จะเกิดกับดวงชะตาเกิดเหตุการณ์เกี่ยวกับตัวท่านเนี่ย ในส่วนของความเชื่อมันก็มีว่า มันก็ต้องระมัดระวัง นะมันก็ต้องระมัดระวัง จันทรุปราคาเกิดกลางคืนหรือกลางวันเกิดกลางคืน14มีนาตอนกลางคืน มันก็เป็นวันพระอยู่แล้วถูกไหมพระจันทร์เต็มดวง ก็หลีกเลี่ยง การเดินทางกลางคืน ออกไปไหนมาไหนในกลางคืนสถานที่อโคจร หรือถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำงานเลิกดึกวันนั้นเป็นวันศุกร์ด้วยนะ ทำงานเลิกดึก ก็พยายาม รีบไปรีบกลับ มีธุระเสร็จทำงานเสร็จก็รีบกลับบ้านมันก็ไม่มีอะไรครับ แต่ถ้าเกิดว่า ต้องมีธุระปะปังนัดหมายเพื่อนไว้แล้วมีงานเลี้ยงงานฉลองงานปาร์ตี้อะไรก็ตาม เราก็ไปแค่พอประมาณหรือไปในที่ที่เราคุ้นเคย คือเราอย่าไปทำอะไรที่มันแปลกๆออกไปเช่น จะไปกินดื่มปาร์ตี้ ก็อย่าไปร้านใหม่ที่ไม่เคยไปไม่เคยรู้จัก ทำเลไม่รู้จักทำเลไม่ดีทางหนีทีไล่เราไม่รู้ สถานที่หรือไปกับคนที่เราไม่ค่อยสนิท ใช่ไหมคืออย่าทำอะไรที่มันประหลาดประหลาดแปลกๆอะอะไรที่มันไม่คุ้นเคยอะใช่ไหม ทำอะไรที่มันเป็นเบสิกเป็นพื้นฐาน นะ ก็พยายามจัดการเรื่องพวกนี้ ให้เรียบร้อย นะในช่วงกลางคืนจริงๆอ่ะเราห้ามไม่ได้หรอก เพราะมันไม่ใช่แค่วันที่14วันเดียวครับเวลามันเกิดจันทรุปราคาสุริยุปราคาเนี่ย มันทั้งเดือน เหตุการณ์มันไม่ได้เกิดคืนวันนั้นเป๊ะๆครับมันจะเกิดคืนวันไหนก็ได้เพราะเวลามันเกิดปรากฏการณ์บนท้องฟ้าแล้วอะ ส่วนในเรื่องของดวงชะตาเนี่ยมันครอบคลุมอยู่ตรงนั้นแหละไม่ไปไหนมันครอบคลุมทั้งเดือน นะครับ งั้นชาวลัคนาราศีตุลก็ไม่ต้องนี่เพียงแต่ว่าทำอะไรก็ขอให้ ทำโดยปกติธุระ <laughs> นะทำแบบเป็นปกติธุระไม่ต้องไปแบบ ทำอะไรที่มันแปลกแหวกแนวไม่เหมือนเดิมแค่นั้นเองนะครับส่วนใครที่ไม่มีความสบายใจจริงๆนะทำยังไงดีคะก็สวดมนต์ไหว้พระปกติครับ ไม่มีอะไร นะ ใครมีความเชื่อใครชอบทำบุญอยู่แล้วทำบุญตักบาตรทุกวันสวดมนต์ไหว้พระทุกวันก็ไม่เห็นจะต้องกลัวอะไรก็สบายๆใครที่ไม่ค่อยได้ทำ ก็ ทำนิดนึง อะไรเงี้ยก่อนออกจากบ้านก็ไหว้พระ ไหว้พระในบ้าน ไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่ไม่ว่าจะเป็น พระบูชาที่อยู่ในบ้านหรืออะไรเงี้ย เรียกว่าเสริมความเป็นสิริมงคลแค่นี้เองคือไม่ต้องไปทำพิธีอะไรให้มันวุ่นวายนะเข้าใจไหม ปกติครับทำโดยปกติ อ่ะนี่คือปรากฏการณ์จันทรุปราคาที่เกี่ยวข้องกับชาวลัคนาราศีตุลซึ่งผมบอกแล้วว่า ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่หรอกมันเกิดในเรือนอริกับเรือนวินาศไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ มาถึงตรงนี้อีกดวงหนึ่งที่ย้ายขยับย้ายในวันที่16มีนาถัดมา2วันนั่นก็คือดาวพระพุธครับ ย้ายจากราศี มีนภพอริย้อนกลับ ดาวพุธย้อนกลับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยตั้งแต่ปีใหม่มานี่เดินเร็วมาก ดาวพุธเนี่ยปกติราศีหนึ่งเขาเดิน30วัน แต่ ตั้งแต่วันที่2มีนา2มกราคมเนี่ยเข้าสู่ราศีธนู แล้วคุณดูดิ27กุมภาไปราศีมีนแล้ว มัน2เดือนเองมันไป4ราศีฉะนั้น มันเดินเร็วเกินไป ทำให้วงโคจรมันเพี้ยนพอวงโคจรมันเพี้ยนมันเลยต้อง ถอยหลังกลับมาตั้งหลักหน่อยนึง คือมันจะแซงดาวอาทิตย์ไปไม่ได้เข้าใจไหม มันแซงได้แต่มันต้องแซงในจังหวะที่มันเขาเรียกว่าอะไรจังหวะที่ อีกจังหวะหนึ่งอ่ะเพราะว่าวงโคจรและขนาดดาวมันไม่เท่ากัน นะฉะนั้นมันต้องถอยหลังก่อน นะถอยหลังก่อนแล้วปล่อยให้ดาวอาทิตย์ไปเดี๋ยวดาวพุธมันแซงไปเองแหละไม่ต้องกลัว นะ แต่ช่วงนี้มันติดสปีด มันสามารถ ถอยหลังเดินหน้าอยู่กับดวงอาทิตย์เนี่ยได้เนี่ยประมาณเนี้ยอยู่ได้อยู่หลังได้ประมาณนี้นะเพราะมันเป็นดาวที่ติดกับดวงอาทิตย์เลยดาวพุธ นะครับงั้นจังหวะช่วงนี้มันเดินเร็วเกินไปพระอาทิตย์มันจะเดินตามไม่ทันวงโคจรมันมีแรงดึงดูด ของกันและกันสำหรับดวงดาวฉะนั้นดาวพุธมันเลยต้องถอยหลังรอสักแป๊บหนึ่งซึ่งก็ดีครับเข้าเรือนปุตตะสบายใจเลย นะจากภพอริย้ายกลับมาเข้าเรือนปุตตะก็เป็นว่า ลักษณะของทำอะไรมันมีการได้เริ่มต้นใหม่แก้ไขอีกครั้งเห็นไหม มันก็สอดคล้องเกี่ยวกับว่าดาวอาทิตย์ก็เข้าเรือนอริท่านก็ต้องไปทำอะไรที่มันแข่งขันต่อสู้อุปสรรค แล้วพอดาวพุธเข้าเรือนปุตตะก็หมายถึงว่าเฮ้ยต้องมาแก้ไขทำอะไรใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อความเรียบร้อย เช่น ส่งงาน ส่งรายงาน ทำผลงานส่งไป เจออุปสรรค ก็ เช่นไม่ผ่าน หรือได้รับคอมเมนต์มา ว่าต้องแก้ใหม่ตรงนั้นตรงนี้ก็เอากลับมาแก้แก้เสร็จแล้วไปอีกรอบก็สำเร็จ ไม่มีปัญหา นะสำหรับชาวลัคนาราศีตุล จังหวะนี้ก็อย่างที่บอกดาวมันเดินโอเคแล้วดาวมันเดินสวยในดวงแล้ว นะครับฉะนั้นสบายอกสบายใจได้ในเดือนมีนาเนี่ย คือถ้าผมต้องออกตัวไว้ก่อนว่า กุมภามีนาเมษาเนี่ย ดาวขยับน้อยมาก มันเป็นจังหวะที่เหมือนรอ พายุใหญ่ในเดือนพฤษภา เพราะพฤษภาดาวจะย้าย 5-6 ดวง และที่สำคัญ ดาวตรีเทพ3ดวงหลัก คือพระเสาร์พระราหูพระพฤหัสบดี ย้ายพร้อมกันในเดือนพฤษภาคม ดาวอาทิตย์ย้ายอยู่แล้วดาวศุกร์ย้ายอยู่แล้วดาวพุธย้ายอยู่แล้วฉะนั้นรวมกันไปนะ 5-6 เดือนเผลอๆดาวเกตก็ไปย้ายร่วมด้วยในเดือนพฤษภาฉะนั้น เพียบ ดวงมันเปลี่ยนทั้งกระดานและเดือนพฤษภาเนี่ยรับรองเลยว่ามันเปลี่ยนแบบ คนรวยเป็นคนจนคนจนเป็นคนรวยประเทศเล็กๆกลายเป็นมหาอำนาจประเทศมหาอำนาจเจ๊งมันจะเป็นอย่างนี้ทั้งโลกเพราะว่าดาวมันเปลี่ยนแบบโอ้โหมหาศาลครับปี68บอกเลย นะครับ สำคัญมาก เนาะฉะนั้นจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่ทุกท่านต้องเตรียมพร้อมรอคอย นะ เหตุการณ์มันไม่หวือหวา จนถึงเดือนเมษายนเนี่ยมันยังไม่หวือหวาเท่าไหร่มันจะไปเรื่อยๆสบายๆนะครับ และสุดท้ายปลายเดือนนี้อย่างน้อยครับดาวพระเกศดาวเทพเทวาดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวแห่ง เขาเรียกว่าดาวแห่งความประหลาดพิสดารก็ได้ ย้ายเข้าเรือนลาภะ ก็แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าเรือนโชคลาภ ถือว่าเป็นการดีเห็นไหม28 มีนา เดี๋ยวพอ14 เมษายนวันสงกรานต์ดาวอาทิตย์โคจรเข้าเป็นมหาอุดโอ้โหโชคลาภของท่านก็จะ พิสดาร และไม่ธรรมดา ลัคนาราศีตุลเตรียมใจไว้เลยนะ ตรงนี้ถือว่าเป็นการดี ดาวโชคลาภเป็นมหาอุดจริงๆมันก็เป็นอุดจาวิราชตั้งแต่เดือนมีนาแล้วล่ะแต่มันยังไม่สวยมันโดนทั้งจันทรุปราคาโดนทั้งราหูโดนทั้ง อะไรวุ่นวายแล้วมันเป็นภพอริไง แต่เดี๋ยวพอเดือนเมษามันจะเข้าสู่ตำแหน่งมหาอุดและเล็งลัคนาโชคลาภมันจะมาถึงตัว แล้วมันมีดาวเกตเป็นสารตั้งต้น ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ให้กับท่าน อันเนี้ยไฮไลท์มันเดี๋ยวเดือนเมษาเนี่ยลัคนาราศีตุลก็เตรียมรับคำทำนายได้ จัดหนักจัดเต็มแน่สบายๆนะจ๊ะ อ่ะแต่เนี่ยคือสัญญาณแรก ก็คือดาวเกตย้ายมาในวันที่28มีนาเข้าภพลาภะ ย้ายอีกทีน่าจะพฤษภาแหละนะเพราะดาวเกตเนี่ย ใช้เวลา60วันนะ28มีนาก็ไปปลายเดือนพฤษภาก็น่าจะย้ายอีกรอบ โอเคลัคนาราศีตุลมีเรื่องเล็กๆน้อยๆให้ต้องคิดมากเล็กน้อยธรรมดานะในกรณีของจันทรุปราคาแต่ผมดูแล้วมันเกิดในเรือนอริวินาศเนี่ย มันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมันไม่ค่อยโดน อาจจะไปประสบพบเจอเหตุการณ์แต่ไม่ได้ไป คลุกคลีตีโมงร่วมด้วยเท่านั้นแหละเนาะสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ส่วนใหญ่ก็ ทำตัวปกติ เหนื่อยหน่อยสู้หน่อย มีโอกาสเข้ามาในชีวิตก็คว้าไว้อย่าไปกลัวเหนื่อยอย่าไปกลัวลำบาก มันจะตอบแทน ให้ท่าน ในอนาคต นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ QR Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะจ๊ะ ลัคนาราศีตุลครับเปิดดวงมีนาคม 2568 จันทรุปราคาเต็มดวงแต่ไม่ต้องห่วงดวงยังดีเฮงปังรวยครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ